ถ่ายแล้วกว่าโอ้ยสูบอยู่กกกกปจิมาอายยังบานห้าละสูบอ่ะ
เออไปอยู่ใต้ร่มเด้อ
อืมยันเขาเมารู้จักเคยสอกทรายบึ้มบึ้มน่ะ เมากอกยาใหญ่ ห้ามไปต้องกุ้งปุ่นนะ
งานสิห้าไปตองกล้วย
สีสี มึงดูห้ามไปตองกุ้งเคยรีบหนี้นะเคย อยู่ใต้ร่มนั่นน่ะอืมผู้ ปกปกกุ้ยไปมาอืมปากปากกู หามึงอืมหากู บอกไปหาเคยสัก สิบปิดพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้ ต้องลองกี่เท่าอีสิ
ไว้ ไว้ก็บ่มีเนาะ
นี่แล้วมามุยภัย เข้าปากกูพี่ โอ้ยเมาอีหลีรอสิ
ตาย
เห็นแบบเขียวๆเนี่ยพอจะ
มีได้ทำมินอยู่นี่
สูบแล้ว
คิ้วๆจักจึงได้บ่ฮู้
มีมินอยู่นี่
อีสี่หา ลมมันขึ้นเหนือ
เออ
มันก็บ่ใช่พระแดกปรุงสิ
ประเดี๋ยวปรุงแซ่บบ่ได้มี
อื
เอาน่ะ
ม
โอ้ยมันแซ่บบ่ได้
อะไรครับมันเหม็นแบบ ซุนๆเนี่ยพอจะอันคิ้วๆเนี่ย
มันมันบ่คือยาธรรมดาเนาะ กอกยาใหญ่พี่น้องกอกห้าโปรตีน
อัน เอาพ่อเอาอันพ่ออีพ่อชีไปสวรรค์นะโอ้ย ไปสู่ใจสร้างสำเร็จแล้วส่งมาหาเงินซื้อตลาดเลยแหละ
เธอ เธอตลาดมียามาเว้ย
นี่อะไรสวรรค์
อืม
ไม่จากสูบหรอกเนี้ยหญ้ากับไผ่เขาแล้วบัด
เออ ร้านเช้านั่นลืมห่อยาในโหลดบาทนะเขาไปแล้วเขากลับหาย
อืม อืม มันบ่ติดซ้ำนะมาขีดใหม่โอ้ยมอดแล้ว
เอาอ้าค่ะว่ะ เอา
มีไพ่จะบ่นั่นนะ
อืม
ไปโทรศัพท์กูตกลงใส่นะฮะหามาเลยสีมีไพ่เฉยเลยสี
มีบ่
อืม
ใครเลยบ่ตายเนาะ
แค่แต่บ่ตายเลยยังมา สูบกอกยาใหญ่พี่น้องใบตองกุ้งบื้อ โผล่ปกปกอยู่ได้โผล่ โผล่
นับเบิ่งที่หลอนด้วยสิ
ว่าเขาไปหาเห็ดก็ได้
มาจากร้อนมาจากนับเว้ย มันสิไปใส่ ฝนน้องซีตำมักถั่วให้พวกกินพี่น้องเอ้ยอืม แซ่บอยู่บ่เด้
แซ่บกินบ่แซ่บก็บ่กิน
อย่าตีเด้อว่าไหมสิ
อ่ะอย่าตีเด้อ
อันเถอะนะเว้ยนะกิน เรียนสิไปหาเห็ดพี่น้องกำลังสีเอามาตื่มกับของมัน ของมันได้พอแกงแล้วได้ใส่สีหน้าตาเบิ้ง อืมก็เป็นตาแซ่บอยู่
มากินมากิน
มากินเคยเอ้ยกินจังได้มีแห้ง
ลูกโอ้ยนะโอ้ยโอ้ย
ลูกก็โอ้ยนางก็โอ้ย เสียงรถไฟเดียวนี่บ่ โอ้ยปลาแดกอีซีฮะนะ กลิ่นมันถึงเลย
โอ้ยป่วยป่วยอันนี้
ไปทอดเฮาเหม็นเด้อโอ้ย มื้อแรกนะหายใจบ่ได้อีกแล้วคันได้กินกลางเว้นในกลางคืนมานะหายใจบ่ได้ติดเด้
ป่วย สู้เข้าไปป่วย
อืมปุยปุย ไปแล้วพี่น้องแบกเสียมย่างแล้วพี่น้องโอ้ไปเบิ่งเด้อ แบกเสียมคาบกอกยาแลนแล้วพี่น้องโผเอื้อยคอย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ยังไข้แต่อะไรยังคือเกิด
เอาถือเกิบเนาะเฮ้ยซัพพอจังหวะทั้งพ้นทั้งแดดเนาะ โอ้ <laughs> หัวอีกได้ ถือเกิบใส่ส่งอีกนะเฮ้ยนะ คัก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 
ปกติก็ที่ ปลาตีน
ถือเกิบพี่น้องเอื้อยคอยมือนี้ถือเกิบ
มาเขาขู่
อืม
ลายมือแล้ว
กินได้ไหมก้อยได้ไหม
ถ้าขู่ไม่เมื่อนะ
อืม ถูก
ถ้าเจ้าบ่ซื้อนะ
เออ
ไปจี้บ่ซื้อให้มา ป้าบ่ซื้อให้เราซื้อให้เด้อ
อืม เออ
เราบ่ซื้อให้แล้วค่ะ
อืม
ครูสีเหลือง
เคยว่ามีอยู่เฮือนอีซุยเมื่อเช้าเนี่ยบ่คือบ่ให้เขาขึ้นให้ มักพางนะ
ให้เพื่อนได้ถึงให้มันแรง
เออมื้อแรงจะไปขึ้นเอา อยากหยังก็กินสิไปหามไว้บ่กินบ่กินมันบ่ได้ได้ โถขาวบ่กินกินสมอีนาวมันก็ จำกะปิ ผู้คุยกะปิอืม เอาลูกแผดให้มันโลดเคยนะมันจังสิอยู่เฮือนอยู่ซาน สองมือเด้อุ้ม จังบ่ว่าง ปา
เอาให้เพิ่นเบิ่งใส่ยิ้ม
คือคำข่าวใหญ่แท้อันนั้นนะ <laughs> ซีก็เพิ่งเสียนคำข่าวเคย โพดโพ คำข่าว <coughs> อย่าละบ่สิ นี่สมนะ
ทานก๋วยเตี๋ยว
โอ้ อยากกินกุ้งกับหมักพางว่าซานโยกูก็ยอมแหละแนวมันบ่มีเนาะกับหมักพางยังมันมี
เอามาเงิน
อืมถือเลขก่อน
เลยกลุ่มอยู่หน้า
กี่กุ้งนี่
มันบ่ได้อยากกินกุ้งอันนี้
ไว้มื้อแรงมื้อแรง
อืมอย่าปากอืม ป้าป้าซีเช้าเมื่อแล้วไป เนี่ยไปนะคะปลาเรียบร้อยนะ
มันได้ไปแจรถสิกินบางอย่างม่วน
ย่างถึงบ่ได้เลย
บอก
เก็บเห็ดมวนๆพี่น้อง
เด้ดอกหนึง
เห็ดพออ่อนอยู่สิ เถาเลยตัวนี้ เออ ปาดลงด้วย มันหายมึงมองได้นี่
หึ
มันหายมึงมองได้นี่
บ่ อะไรขึ้นล่ะ
ตอนมึงบิดหูมันหาได้
<laughs> อะไรขึ้นล่ะ ขึ้นเลย
มึงหายเงินมันสามบาทบ่
หึ
มึงหายเงินมันสามบาท
เพิ่นแนมมึงหนาเฮา
รับตาสร้างปึ่งมาไหม
บ่ได้รับเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้รับจ้ะ
คันกูมามึงรับตาสร้างกูมึงสิบาปะนี่สิ ขู่มันโลด
เย็น
อุ้ยอยู่แบบนี้ดิสิ
อืม
จัดการมัน มันอยู่แบบพี่น้อง เขาบ่เห็นซ้ำ
เด้นี่ ก่อน
ใช่เฮ้ย อืม เฮ้ยกูบ่ได้เห็นฉันเลยมันดำๆเนาะมันบ่ขาวเนาะ ทางไหนจะบ่มีเฮ้ย ในขั้นนั่นน่ะ อืม ยังมาเจอนี่ เพิ่นว่า
อืม
มันเป็นไปได้เมียแต่ละคน
แม่น มันคือมึงล่ะเออบ่คือบ่เฮาก็เลยว่านี่แหละ
เพิ่นว่า อืม
แล้วมันเป็นหน้าตาไม่ได้คือบ่ได้เฮ็ดอยู่นำกันเฮาก็เลยว่าแนวนี้แหละ
อืม
แล กูนี่ผิดส่วนใด บอกกูมาดู
อืม
จั่นเขาจั่นเขามื้อคืน
อืม
จั่นเขาจั่นเขามื้อคืน
สิหาเอาแบบใดเฮาบ่วะ
กูผิดเฮาก็เลยว่าผิดส่วนใด บอกมามึงดู
อืม
บ่ปาก
อืม
บ่ปากพอคำเลย บอกมามึงดูผิดส่วนใดบอกมาเดี๋ยวนี้ แค่ปิดหูพ่ออยู่เพื่อน อืม กันนี่เลย ถ้ามึงไปหาใหม่นะมึงไปแต่งเอาเขาได้แบบนี้เลย
<laughs>
เออ
มีปัญญาไปแต่งเอาเขาบ่บ่
มีปัญญาไปแต่งเอาเขาบ่
<coughs>
มึงได้ไปตีกูทำกูนะมึงว่าบุญแล้วอะ
อืม
เนาะ เงียบแล้วบัดนี้เพิ่งโกรธ เงียบเงียบ เดี๋ยวเพิ่งเมื่อบ้านพอได้เมื่อคืนนี่
กลางคืนน่ะ
อืม
โอ้อย่าให้หัวมันเมื่อ
แล้วบัดนี้เลยลงเมื่อบ้านบัดนี้
เก็บเห็ดไปนำว่าพื้นพัวอีซีไปพร้อมพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดเลยแถวนี้
เล่น
แม่นเบิดเลยไง เอาจิบมาติล่ะมันอยู่พื้นพื้นอ้าอ่อนๆเลยเฮ้ย เก็บเห็ดแล้วก็บอกว่าพื้นร้านเคยไปนำพี่น้องเอ้ย คุยกับน้องซีไอ้ตัวกลัวตัวน่ะ ว่าถ้าเมื่อยอดเมื่อยทนแล้วมึงกล้าปล่อยบ่กล้ามันว่า ผัวเขาก็เคยมีนะมันว่าลูกก็คันมันมีลูกอีก็สิเลี้ยง เลี้ยงใหญ่อยู่พ่อแม่ก็ยัง ตามนั้นพี่น้องเอ้ย ก็เป็นกำลังใจให้น้องซีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถิ่มได้ปะหักแพงมันคือเก่าอีซีกะ ถึงมันสิเป็นแนวใดก็ได้ บ่ได้ถิ่มได้ปะมัน แต่ได้มาแหละ
ถ้ามันมีนะมันนั่นน่ะ
คลิปตำอีตำออมันเข้ากล้องนะคลิปเฮาพี่น้องเอ้ย ส่องของเฮางมหอยอยู่หนองนางกระปบกล้องแล้วเนาะสิ
มันครบแล้ว
ปบสิตายสิย่างแล้วเฮ้ยสีสีสากมันคือลายแต่มึง
โอ้ดีดี
ใช่เฮ้ย อืมปบสิตายสิย่างแล้วย่านกล้องอายกล้อง เขาเอาส่องละสาวตำอีตำออ แรกๆพี่น้องเอ้ยส่องเจสายแดก เซนอยู่ดอกคลิปแรกๆพุ่นแหละพวก พี่น้องคอยเบิ่งเด้อเลื่อนหา ยังนี่เฮ้ย
เชื่องอีกได้ หลักถ่ายหมู่อีกได้
มันบ่ได้เห็นนะเขาหลักถ่ายนะกะ ปบเตอปบเตือนแล้วนี่เด้อเฮ้ยนี่นี่นี่
อายเฮ้ย
อาย ต่อมาแล้วจังมาเขา มาบอยมาสวยเรือมาถ่ายบัดนี้เขานั่งซุย ให้หลายส่อง เฮ้ยสากมันหลายหน่อยเนาะ คุยกับ น้องซีพี่น้องเอ้ย เรื่องอนาคตเรื่องชีวิต เรื่องคู่ชีวิตเรื่องคู่ครอง เอฟ ซี ก็เป็นห่วงน้องซี ให้มันบดีก็ฟ้ามันโลด เอฟ ซี ว่ะ หาเอาใหม่ แม่สิบ่เคยมีผัว เคยมีนี่ สิ สองเฮ้ย มวนมวนพี่น้อง อืม มีแตุดอกอ่อนๆพี่น้องเว้ย งั้นเบิ่งบ่ขากบ่ได้เห็นเด้อค่ะ อืม มวนมวนพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดเพาะ เก็บข้าวเดียวยังได้บักลายดอกเลย อ่อนๆหนึ่งเห็ดเพาะนะพี่น้อง จักดอก
สองดอก
อ่อนบ่ พี่น้อง ดอกลองดอกเขากับบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเก็บมวน เฮ้ยเถาแห้งบ่ได้เฮ้ยตัวนี้เฮ้ยเบิ่งดู พี่น้องเป็นแผ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อ้า <laughs> ยิ้วมวนๆพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ เจิงพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดเพาะ
โอ้ยสำหนึ่งกว่าเทมันเด้อ
อืม
เน่า
นี่เน่าเฮ้ยตัวนี้ เบิ่งสีมันก็หูนะเฮ้ย
เน่า
เว้ยตายเน่ามึง
<laughs>
บี
ตัวนี้เน่าสะท้อน
อืม อ๋อตัว
เด้แม่นนะจัง
ไหน เออเออเขาเขาเบิ่งสีมันหูเลย ได้บักหลายเลยได้พี่น้องเอ้ยใส่เบิ่งเฮ้ย
ซ้ำหาเมื่อไหร่จ้ะ
อุ้ยต้นตักสามแล้ว นี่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  เอาเบิ่งสีมันก็ฮู้ยังวะนี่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  อืม อืม
ไม่ใช่มึงได้มึงได้ผู้หญิงเหรอวะ
อืม
แล้วมันทั้งเหียนมึงได้ผู้หญิงไปฟังกัน
ไทบ้านท่วงนางพี่น้อง ไทบ้านท่วงนางว่ามึงม่านบ่ นางละถามก็ว่าเจ้าคือฮู้ เบิ่งหน้ามึงเขาว่า หน้ามึงใสผิดปกติ เขาละว่าคันได้แล้วมึงสิได้ผู้หญิงเขาว่า แต่หน้าสิแม่นอยู่แต่เฮายังสิว่านางได้สิได้ผู้หญิงพี่น้องคันแม่นได้ลูกนะ มาถ้วยกันเด้อพี่น้องเด้อถ้วยกันไว้คลิปนี้โลดอะ ถ้ามันม่านเฮาว่านางสิได้ผู้หญิง อืม มาถ้วยกันพี่น้องให้ถ้วยพี่ถ้วยถือไป มาเสียอันไหนกันนี่
เสียเงิน
เสียเงินให้กันโลด
เอาเอาจากล้านเขาอ่ะ
อืมเดี๋ยวบักหลายเลยเฮ้ย โอ้ย สามกันกับมึงเอาเมื่อเลยเพื่อหลายกว่าปะจ๊ะเนาะสามกันเนาะเฮ้ยเนาะ
ทำการ
อืมไป เลาะไปเรื่อยๆ ไก่สิเลาะเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย พี่ใหญ่เท่านี้เฮ้ย
มึงทำได้
ไพ่บอกยังสิ ฮะ
เขาว่ายังเขาเมื่อ
น่ะ ไพ่บอกยัง
เขายังเขาจ้อยบอกเขาไล่ง่วงเลยจ้ะ
นี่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 มันอยู่พื้นพุ่นเอามันมดแน่ อืมอืม นั่นดอกหนึ่งพุ่น นั่นสองดอก อยู่ในดินอันนี้เลยพี่น้องเอ้ย ดินเพียงๆเลย เห็นตัวค้านี่เฮ้ยเถาไปจะเฮ้ยตัวนี้เฮ้ย เถายังเบิ่งนะ
ถามให้
บีบมึงดู จนเงาพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ได้บักหลายบ่เฮ้ย ป้าพี่น้องเอ้ยเอามารวมกันเรียบร้อย ได้สำกันแล้วบ่เฮ้ยตัวตัวไปกับตัวเฮาไปนะ
อืม
เบิ่งว่ามันก็ว่านะ
ได้บักหลายพี่อ้ายเอ้ย
มันให้หน้ามันบอกว่ามันแล้ว
ฮะ
มันก็บอกว่าให้หน้า
อืม
เอ้ามันอยู่ในหา
นี่แต่ดอกอ่อนๆพี่น้องโคตรงามเลย
หน้าให้นี่ พบมันคือมันขึ้นที่หน่อย
ไปหาจนสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย
มันคือขึ้นที่หน่อยนะ
ห่วย
ให้หน้าเหงื่อ
คุมพี่หน่อยผู้ใดบ้านนี่พี่อ้ายว่าเป็นตาย่านแท้
จะถึงแล้ว
พังผู้ใดละบ้านนี่ เออ
พาได้
พังลูกยายแปรบ่ <laughs> อิวได้บักลายพี่เนยอืมล่างมาบ้านนี่กะแกงแมลง แกงใส่ยานางไปตู่สดแกงใส่จิหล่อยังแซ่บสิเออใส่จิหล่อยังแซ่บได้ยินเสียงแล้วอย่าบอกยายแปรนะพี่ไอ้ถึงใส่ไปไกลเติบ
แล้วก็จะว่ามือ
จะฮอดก็ไปไกลเติบได้อพี่น้องไปฮอดพูนบ่ได้แล้วโง่มาหาแถวเก่าเพราะว่าได้พี่น้องเว้ยมาเติมกันบักลายเลย
ถ้าวางเดี๋ยวครับ